นะฮะ ไปเยี่ยมพี่มนากันนะช่วงบ่ายๆนะฮะเนาะ
ชื่นใจชื่นใจ
นะฮะเนาะ
ได้กินน้ำแล้วทีนี้
ไปเยี่ยมพี่มนาเลย
ครับผมนะฮะ
อ่ะเราไปกันเราไปกัน
ไม่รู้ว่าพี่มนาเป็นอย่างไรบ้างเนาะในช่วงบ่ายๆนี้นะฮะ
หรือว่าหลับอยู่ก็ไม่รู้
ใช่นะครับ เอ้า เอ้าเข้าไปข้างในแล้วเหรอ
เข้าไปนอนข้างในแล้วไม่เป็นไรบอกให้เขาหลับไปค่ะ
นะฮะเนาะไม่ยังไม่ปิดประตูพี่ ยังไม่ปิดประตู
ประตูนางบอก
นี่นะฮะ
อ๋อ
พี่มนาสวัสดีครับ
ข้างในสงสัยหนาวแต่ไม่ได้ปิดประตูหรอกค่ะ
อืม ในช่วงบ่ายๆนะ FC
ก็กลัวว่าจะรบกวนนะคะ
แล้วก็ต้องดูฮะอืมสวัสดีครับพี่มานา
อ่าเป็นยังไงย้ายบ้านใหม่
อ่าโอเคอยู่นะฮะ มาเยี่ยมพี่เนี่ยครับ ตอนบ่ายๆนะฮะเนาะ
โอเค ตอนนี้ก็นี่แหละ
นะฮะไลฟ์สดอยู่นะ
เออ
อ่ากำลังไลฟ์สดคุยกับ FC อยู่นะฮะ มีพี่เจนมาด้วยนะครับนะฮะเนาะ
ค่ะพี่เจน เจนจิราชาแนลค่ะ
ครับผม
ครับผม
เป็นยังไงบ้างช่วงบ่ายๆดีขึ้นยังพี่
ก็เบาขึ้นอยู่นะ
เบาขึ้นอยู่นะฮะเนาะ
พี่มานาเป็นไงบ้าง
อ่า
เบา
พี่กินข้าวเที่ยงยังครับเนี่ย
KFC อีกแล้วพี่เจนเอ้ย
หืม
KFC แล้ว
อ่า
KFC อีกแล้วใช่ไหม
พี่มานาเป็นไงบ้าง
ก็เบาขึ้นอยู่
เบาขึ้นแล้วใช่ไหม
อ่า พี่มนากินข้าวเที่ยงยัง
กินแล้ว
กินแล้วนะฮะเนาะ
คุณธนัชชา
นี่นะคะ ก็มาดูพี่มานานะคะ
คุณแดง
ใช่
ว่าอาการดีขึ้นหรือยัง
แฟนคุณเจน
อ่าฮะ
เป็นคนมีน้ำใจขอบคุณแทน
นี่นะคะ
แมงทับพลูนะคะที่ช่วยเหลือ
ครับผม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ มีอะไรก็ช่วยกันนะคะ
อืม
เขาเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ
นี่นะคะก็
เขาเป็นคนจิตอาสาสูงนะคะ
นี่นะคะก็ มาดูพี่มานานะคะ
อืม
พี่มานาก็
อ่ะโอเค ตอนนี้ก็นี่แหละ ตอนนี้ก็
ลุกขึ้นได้แล้วนะคะ
ค่อยดีขึ้นแล้วใช่ไหมพี่มานา
จะ
ค่อยๆดีขึ้นแล้ว
ลุกขึ้นได้แล้วนะคะ คุณมานา
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มน่าจะ
ดีขึ้นดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ดีขึ้นนะฮะ
อย่าฝืนนะพี่
อ๋อ
อย่าฝืนนะฮะ
อย่าฝืนนะ อย่าฝืนนะพี่
นั่งก่อนก็ได้
แต่ว่า
มานา
พี่นั่งก่อนนะฮะเนาะ
ตัวตรงยังไม่ได้ ตัวตรงยังไม่ได้ มันเหมือนกับว่ากระดูกมันยังอันนี้อยู่
ใช่อ๋อ
อ๋อนั่งยืนตัวตรงยังไม่ได้
อ่ะ
แต่ว่าขยับได้บ้าง ดีกว่าเมื่อเช้านะคะ
อืม
ครับ
ใช่
จะกินข้าวเย็นเวลาไหน เดี๋ยวสั่งมาให้
ใช่
อืม
ครับ
เริ่มหิวหรือยังคะข้าวเย็นแต่ว่า
หิวยังครับ
ยังยังยังอันนี้อันนี้ใบายสองใช่ไหมเออยัง
เพิ่งบ่ายสองโมงกว่าๆแล้ว
ใช่
ยังยังยัง
สอง
สองกว่าๆนะคะ
กินไหม
ยังยังยัง
ยังนะฮะเนาะ
สองบ่ายสองสี่เก้าแล้วนะคะ
ยังเนาะ อ่าโอเค ถ้าพี่มนาดีขึ้น เราก็ดีใจนะคะเนาะ
ครับผมนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวให้พี่มนาพักผ่อนดีกว่างั้นเนาะ
นะฮะ
ฮะ
คุณธนัชชาส่งสติก
ครับ
ก็เอาพักผ่อนต่อพี่เมื่อเมื่อกี้นอนข้างนอกแล้วมันหนาวใช่ไหม
เกอร์สู้ๆมาขอบคุณมากนะคะ เยี่ยมเยี่ยม
ใช่พี่
นอนแค่แล้วปวดหลัง
โอ
มันแค่เรา
อืม
้ใช่ใช่มันไม่มีอะไรรอง
ปวดหลังนะฮะ
ฮะยิ่ง
ไม่แข็ง
ไง
ปวดหนักกว่าเดิมอีก
แล้วพี่พี่ใครพยุใครพยุงพี่เข้ามานะ
นี่นะ
พอดีบ่าวหอมพยุงเข้ามา
อ๋อ
โอ
บ่าวหอมผ่านมาพอดี
หอม้นะฮะ
โอ
ก็เลยให้ให้บ่าว
้
อืม
หอมช่วย
ดีดีดีเนาะ
อ๋อนะดีนะครับผม
โอเค ถ้าพี่มนาแบบดีขึ้นแล้วเราก็ดีใจเนาะก็เข้ามา
นะ นะฮะ ครับผม
ด้านในนะคะเนาะ
เป็นยังสวัสดีจ้าพี่มานา
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
เราก็ถามสารทุกข์สุขดิบ
นะฮะ
โอ้ย
กันแบบนี้แหละนะคะ FC เนาะ
ถามสั้นๆก็ได้เป็นจังไดอ้าย
มาเป็นกำลังใจให้พี่มานา
ปวดหลังคือเก่าแล้วตอนนี้ก็ได้
อ่าฮะ
FC มาฟ้องว่าพี่ไปยกไม่อ่อนเหรอ
โอเคงั้น
นี่อ่ะไม่ยอมไป
เดี๋ยว
ใช่ไหม
ยกช่วย <laughs> ครับพูด
อ
ทับภูเขาก็เจ็บหลัง
ืม
เมื่อวานนี้ไปอดีศรมี
นะคะเมื่อวาน
อ่าอ่าค่ะ
อดีศรมีอะไรไปกันไงเมื่อวานนี้
อืม
อืม
ไปยกหินอ่อนช่วยเขาเมื่อวานนะ กลับมาก็นี่แหละ อย่างที่เห็นนี่แหละตอนเช้ามา
พี่น่าจะบอกพวกผมว่าพี่ปวดอะไรอยู่
เออ ถ้าเราพังบอกว่า เอ้ยเพิ่งฉีดยามาเนาะอะไรเงี้ยเออ
เออ
น่าจะไม่ได้ยกเมื่อวาน
ใช่
ต้องบอกว่าใจมันอยากช่วย ก็เลยลืมเผลอตัว
อ๋
ก็เลย
ในการบอก
อ อ๋อ
อืม ก็อาจจะเป็นห่วงน้องๆด้วยแหละอยากจะช่วยอืม
ครับผม
ก็เลยนี่แหละอะแต่ว่าก็ระวังตัวเองเนาะ
ครับผม
ระวังตัวเองต่อไปก็คงจะเลี่ยงการยกของหนัก
ค่ะ
การเลี่ยงการยกของหนักต่างๆก็ต้องระวัง ใจสู้แต่ว่าสังขารไม่ให้นี่แหละกลับมาเราดูอาการตัวเองสักวันสองวันนะน่าจะดีขึ้นอยู่
โทษนะครับ
ก็พี่มานาก็อย่าดื้อนะคะ อย่าต่อไปคืออย่าดื้อต้องอย่ายกของหนักนะคะ ก็ทำเท่าที่เราทำได้
ฮะ
เพราะว่าสุขภาพเราก็มันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
ใช่ไม่เหมือนแต่ก่อน <laughs> นี่แหละ ก็โอ้ยพอเป็นมาก็ยุ่งยากเนาะไม่ได้ไปไหนเลยนอนซมอยู่เนี่ย นอนฟังอาการอยู่เนี่ยก็ขอให้หายไวเนาะยังไงก็จะได้กลับไปทำคอนเทนต์เหมือนเดิมเนาะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่มานานะคะ ขอให้หายเร็วๆนะคะ
อ่า ครับขอบคุณครับ
พี่ผมรออยู่นะพี่นะจะจะไปทำคอนเทนต์ด้วยกันนะฮะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวพี่สอนจะมาหาอยู่อยู่ตรงนั้น
เอา
เดี๋ยวมาคุณว่าเห็นพี่มานาไหมคุณว่า
อืม
เดี๋ยวมาก่อน
นี่แล้ว ลุกไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ย อยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เข้าเข้าออกออกอย่างนี้ตอนนี้
อืม
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว กลับมาปวดหลังเหมือนเดิม
กลับมาปวดหลังเหมือนเดิม
กลับมาปวดหลังอะไรเหมือนเดิม แต่ว่าดีขึ้นกว่าเก่าอยู่เมื่อเช้าขยับตัวไหม
แล้วไปฉีดฉีดเอ่อวัคซีนมาเป็นยังไงบ้างคะ
วัคซีนตัวนี้เริ่มหายแล้ว
อืม เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะ
วันแรกปวดแขนตัวนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว มีไข้มีอะไรตัวนี้ก็
อาการของวัคซีนหายไปแล้วแต่ว่าอาการปวดหลังที่ไปยกของมาแทนค่ะ
เออ
อืม
ใช่
เคยครั้งหนึ่งแล้วเนาะเห็นที่ว่าปวดหลังนานแล้วหายไปนานแล้วกลับมาใหม่
อาการ ใช่ฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะเดี๋ยวนอนรักษาตัวสักวันสองวันเนาะน่าจะโอเคนะครับ
คุณมานาชอบยกยกของหนัก
เออ ก็เพิ่งไปยกนี่แหละ ทุกทีไม่ค่อยยกหรอก
อือฮะ
เมื่อวานคนไม่มีไง มีแค่แค่คนสองคน สองคนสามคนก็เลยไปยกช่วยเขาเดี้ยงเลยทีนี้
อืม
ไม่หรอกพี่เดี๋ยวก็หาย
แล้วก็หายนะคะ
อะไหนไหนไหนพาพี่ไปห้องน้ำหน่อยไหมครับครู
ได้ได้ได้พี่
เดี๋ยวให้พี่มานาจะเข้าห้องน้ำนะคะ
ไปไป อ่ะพยุง
ต้องให้ผู้ชายพยุงนะคะ
ฝากพี่พี่
ให้ให้ให้ถือตามไหม
อืมก็
เออ
เข้านี่มันเลยไหม
ดีแล้วค่ะก็
เออ
อ่ะ
นี่นะคะเวลาที่พี่มานาไม่สบายก็
ได้
ก็จะได้พี่ๆช่วย
โอเค
โอเคนะครับ
ดูแลแล้วก็ช่วย
นี่ง่ายกว่า
ผมนะฮะ
ไหนมาแล้วก็ใช้ที่โอกาส
เขาล็อกแล้วไป
อ่าฮะ
ใช้เลยไป
นะ
ใส่รองเท้าสิไม่ไม่ต้องถอดไปไปไปไกลอยู่
ไป
ก็ต้องไปช่วยพยุงนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกพี่ดิซอนก่อน
เดินได้อยู่
ไหวไหมคะคนเดียว หรือไปเรียกอีกอ๋อ
ได้อยู่ฮะ
เดินได้อยู่
เดินได้อยู่ฮะ
อ๋อ แต่แค่พยุงไม่ให้ล้ม
ใช่ใช่พอดีปวดท้องนิดนึง ปวดท้องหนักนะฮะ
ดีนะไม่มาเนาะ ถ้าไม่มาก็ไม่รู้จะเรียกใครแล้วทีนี้ เงียบ พอดีจังหวะเราก็ทัพภูก็อยากมา ไปบ้านป้าซอใช่ไหม
ครับปวดท้องหนักหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อ อ่ะ เดินเดินเท่าที่เดินได้ เอาลองก้าวดู ว่าก้าวขนาดไหนเร็วขนาดไหนก้าวได้
ก็อยากจะหายแหละอ่ะลองเดินดู
อ่ะ ไป
ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะ
อ๋อ
เมื่อเช้าเดินไม่ได้ขนาดนี้
เออ ดีดีดีขึ้นเยอะแล้ว <laughs> ไอ้เราพูดว่าแม่งนางน้อยมานี่
อ่ะเดินได้หลายก้าวแล้วพี่
เอาคนละคนละข้าง เอาคนละข้าง
มา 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 มามา มาช่วยช่วยช่วย
เออนี่เลยคนละข้าง
เออ
เออดีดีขึ้นเลย
โอ้โห ดีขึ้นเยอะเลยทีนี้
ตัวร้อนจังเลยอ่ะ
รู้สึกจะมีไข้ที่ตอนนี้
ตัวร้อนนะเนี่ย
ตัวร้อนมีไข้ต้องกินยาพารานะคะ
เดี๋ยวกินพารายาพาราก่อน
ตัวร้อน ตัวร้อน
ไปตรงตรงห้องมันจะมีที่นั่งอยู่ที่ ขออนุญาตเด้อ
เออไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ช่วยกันได้ ไม่เป็นไร เพราะว่างวดนี้ผมจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาถูกครับ
อ้าว
ถูกด้วยกันสิครับ
ถูกทุกงวดเขาคุดถูกรางวัลที่หนึ่งทุกงวด
เพราะว่า เพราะว่าเห็นเงิน
ปวดปวดหนักสวัสดีครับ
ครับ สเปรย์มานาช่วยได้ครับ
ยังคุยยังคุยกันอยู่เลยเมื่อวาน
เมื่อวานยังงนดีๆอยู่เลย
ใช่เมื่อวานยังคุยกันอยู่เลยดีๆกันอยู่เลยนะคะ
ไม่ไม่เราเราเรากลุ่มเดียวกันที่โดนแห่เมื่อวานน่ะ
แล้วแก ไปยก
พี่ถ้าไม่เจอเราก็ไม่รู้ว่ามัน
ของช่วย แมงทับพลูนะคะก็
จะเป็นยังไง
คือห้องนี้มีที่นั่งนะ
เป็นเรื่องเลย
ห้องนี้ไหม
ห้องนี้เป็นโถนั่ง
อ๋อดีดี
เหรอ
ห้องนี้เป็นโถนั่ง ห้องนั้นมันเป็นโถ
ผมผมชอบยองๆนะ นั่งผมไม่ชอบ
มันจะปวดเข่านะครับเนี่ยใน
เหรอ ผมผมชอบยองๆเอาห้องนี้ไหม
ครับผม
เข้าได้ไหมเอ่ย
ครับจำตั้มครับ ยังคุยกันอยู่เลยเมื่อวาน
เข้าห้องน้ำ ข้าวหรือยังพี่
มาแล้วครับผม
อ่า ทีนี้เปิดประตูให้
จับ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 ไว้จับไว้
มานะ
จับไว้ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อ่า แล้วค่อยเรียกทีนี้
เสร็จแล้วบอก
ระวังนะ อย่าลื่นนะ
ครับผมได้อยู่
อ้าวปิดทีนี้พอ
อย่าลื่นนะอย่าลื่นนะอย่าลื่น
ไปเลื่อนค่อยๆทำ
ออกมา
ครับ
รอก่อนนะคะ
ก็รอ
พามาปลดทุกข์นะคะ
ก็ไม่มีห้องน้ำส่วนตัวเนาะก็ต้องเดินมานะครับ
ใช่ ไม่มีห้องน้ำส่วนตัว
ตัวตัวแกร้อนเลยนะ
เป็นไข้
ตัวตัวแกร้อนนะ
แกเป็นไข้จากไปฉีดวัคซีน แล้วแกยังไม่หาย
แกแพ้ แกแพ้อย่างหนัก
ครับ
เวลาเลยแล้ว ไม่ไม่ปิดก่อนเหรอ
ไม่
อ๋อ เอายาวเลย
ก็ส้วมแบบลาด
นี่ FC แล้วก็เมื่อกี้ก็พาพี่มานาเข้าห้องน้ำนะฮะเนาะ
ถ้าปวดเขาเรียกว่า
ครับผมนะฮะนี่
แต่ถ้าแบบอ่าลาดเอา
คนก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่มานานะฮะเนาะ
นั่งยอง เหรอ
ภาภาษาใน Google ผมผมหา
เหรอ เหรอ
ส้วมแบบลาด
รอนะฮะ FC นะฮะ
ดูน่าจะ
อ่า
อ่า
FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ๆ นะฮะ
นั่งนั่งนั่งอย่านั่งอย่านั่ง
ฝากกดเจฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเนาะ